สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการตัดผมทรงอเมริกันนะครับ การวางหวีด้านบนนะครับทำเป็นเหลี่ยมนะครับทำให้เบนนะครับ ลักษณะด้านบนของอเมริกันนะครับ จะ เบนนะครับเบนนะครับ ไม่กลมมากนะครับเบนมนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำด้านบนนะครับ การจับหวีนะครับ ระวางแบบนี้ก่อนนะครับ ทำให้ด้านบนมีลักษณะที่แบนนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหน้า ยาวแล้วก็ งัดหวีขึ้นนะครับงัดหวีแบบนี้นะครับ จะได้ด้านยาวจะด้านหน้าจะได้ยาวนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ พยายามทำให้เบนนะครับให้เบน ด้านบนนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับขออนุญาตแบบนี้นะครับขออนุญาตไม่นะครับ ดูด้านหน้าเลยครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ต้องให้ลักษณะเบนนะครับ ด้านข้างก็ตรงเลยนะครับ ยังไม่ตรงนะครับ ซ้ายด้านขวาเท่ากันนะครับ ตรงเหมือนกันนะครับขึ้นไปตรงตั้งฉากเลยยิ่งดีนะครับยิ่งดีนะครับ แต่เราเอาดูลักษณะศีรษะด้วยครับ ศีรษะบางท่านก็สามารถไม่สามารถจะตรงได้นะครับก็ มนๆโค้งๆนะฮะ ความสวยงามนะครับของทรงผม อเมริกันก็อยู่ที่ ลักษณะศีรษะด้วยนะครับ ลักษณะเส้นผมที่ตรงนะครับ เส้นแข็งจะตัดได้สวยกว่า แล้วก็ศีรษะที่ ไม่แหลมมากนะครับลักษณะที่ ศีรษะที่ ตรงนะครับ แล้วเราจะเล็งกระจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านนี้ เล็งกระจกจะมาตรฐานกว่าเล็งในโทรศัพท์นะครับตอนนี้ทำประมาณคร่าวๆให้ดูนะครับ การเก็บงานนะครับด้านบนเราใช้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะใช้น้ำดูวีขึ้นไปนะว่ามีตัวสั้น มีเส้นผมไหนที่สั้นยาวนะครับ ตัดออกนะครับ ตรงไหนที่ ยาวมากนะครับเราเอาออก เช็คด้วยน้ำนะครับ พยายามให้มีลักษณะเบนนะครับลักษณะเบน เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของทรงผมอเมริกันลานบินนะครับ หรือว่า รองหวีนั่นเองครับอเมริกันนะครับ มีชื่ออีกแบบหนึ่งก็ที่เรียกติดปากก็ รองหวีนั่นเองนะครับเป็นทรงอเมริกันนะครับ ก็เป็นลักษณะคร่าวๆครับของทรงอเมริกันหรือว่ารองหวีนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ผมจะไม่กั้นให้ดูนะครับ สวัสดีครับ